สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกท่านหนูน้องตะกายดาว มารายการผลให้ทราบว่าตอนนี้หนูอยู่ที่น้ำท่วมนะคะ มาดูกันว่าน้ำท่วมเยอะหรือเปล่า น้ำท่วมไม่เยอะเลย ฝากฝากเพื่อนๆพี่ๆชาวไซมอนที่ภูเก็ตทุกคนนะคะว่าอยู่นี่ลำบากมากน้ำท่วมไปไหนไม่ได้เลย ยังไงก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปทหารไปฝากแล้วกัน หนูก็ชอบเหมือนกันทหารเยอะเลยไม่อยากจะบอก แต่ตอนนี้ขอเดี๋ยวขอทางไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำอยู่ที่ตลาดก่อนเดี๋ยวหนูจะถ่าย Socialcam ไปอีกคลิปหนึ่ง ฝากคิดถึงแม่เอพี่ทอมพี่จีดาภูและทุกคนที่ไซมอนทุกคนนะคะ อาทิตย์หน้าคงจะกลับแหละ โอเค โอเคค่ะ นี่ค่ะ คือรายงานล่าสุด จากน้องตะกายดาว แอดประจันประจันคามนะคะ บ๊ายบาย